Singer Award 2023 ผู้เข้าชิงคือคุณโบกี้ไลออน คุณนนทนนท์ คุณบิลกิน และคุณเจฟซาเตอร์ครับ
และต้องขอประกาศเลยนะคะว่า
ครับ คนที่รับรางวัลนี้นะครับ HOWEAWARDS 2023 ได้แก่ คุณบิลกินพุทธิพงศ์อัศรัตนกุลครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณบิวกินนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณบิวกินติดภารกิจนะคะไม่สามารถมารับรางวัลได้นะคะ
โอ้ยน่าเสียดายมากเลย
แต่ว่าก็ส่งคลิปวิดีโอความรู้สึกมาให้ค่ะ ไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นนะครับ ผมขอบคุณทางนิตยสารฮาวมากเลยนะครับสำหรับรางวัล How Best Single Award นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยโหวตให้ด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะทำงานดีๆออกมาอีก แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจในการทำงานของผมมากเลยขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณคุณบิลกินนะครับนี่ส่งคลิปมารับรางวัลแบบนี้เลย